สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับแนวทางนะคะ แนวทางเล่นทั้งวันนะคะ เล่นทั้งวันนี่จะมีเป็นเลขเด่นนะคะ เป็นเลขเด่นสายหุ้นเลยนะคะ สายหุ้นหวยไทยหวยฮานอยหวยลาวพัฒนาไปได้หมดนะคะ สูตรนี้แต่ว่าจะเข้าไหมก็คือพินิจพิจารณากันดูเด้อ เพราะว่าเป็นเลขเด่นกำลังวันของทางช่องนะคะ เลขเด่นกำลังวันของทางช่องเนาะ ก็เหมือนเลขประจำวันเลขเด่นเหมือนที่เราดูกันในไอ้นี่แหละค่ะ แต่ว่าอันนี้เป็นของแอดคิดเองนะคะ คิดเองของแต่ละวันนะคะ ส่วนมากก็จะเข้าตัวเด่นบ้างนะคะ ตัวเด่นจะเดินดีค่ะสำหรับสายรูดนะคะ แต่ตัวเจาะนี่อาจจะไม่ค่อยเท่าไหร่นะคะ แต่เป็นบางวันนะคะ แต่สายวินนี่ก็แตก 3 ตัว โอ้ปังกันเกือบทุกวันนะคะ แต่ว่าอาจจะไม่ได้เข้าทุกหวยนะคะ ถ้าใครจะเล่นทุกหวยเนาะทุกหุ้นนะคะ อาจจะไม่ได้ไปทุกหุ้นนะคะ ใครที่เข้ามารับชมรับฟังแล้วแอดฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดทุกคลิปทุกแนวทางที่แอดนำเสนอนะคะ ฝากรับชมคลิปรับชมโฆษณานะคะ ใครกดถูกใจขอให้ซื้อตัวไหนก็ขอให้แตกนะคะ วินตัวไหนก็ขอให้แตก 3 ตัวนะคะ ได้วันละหมื่นวันละแสนกันทุกคนนะคะ ที่กดไลค์กดแชร์กดถูกใจกดรับชมคลิปรับชมโฆษณานะคะ แอดขออวยพรอวยชัยให้ทุกท่านเลยนะคะหมานเฮงปังนะคะ ทุกคนเข้ามารับความหมานความเฮงความปังกันทั้งวี่ทั้งวันเลยนะคะ วันไหนที่แอดไม่ได้ทำให้นะคะ แนวทางนี้อาจจะไม่ได้ทำทุกวันนะคะ วันไหนที่แอดไม่ได้ทำให้ก็เอาแนวทางเดิมเล่นได้เลยนะคะ ถ้าสังเกตแล้วแนวทางมันเดินนะคะ ก็จัดได้เลยนะคะ ถ้าแนวทางเดินเด้อแต่ถ้าแนวทางไม่เดินเราก็พักนะคะ เพราะว่าหวยมีทุกวันนะคะ หวยมีทุกวันเนาะแต่ส่วนมากเสาร์อาทิตย์นะคะแอดจะลงให้แค่รอบเดียวนะคะ อ้าวเมื่อคืนนี้สอยดาวนะคะ สอยดาวก็แตกตัวเจาะไปนะคะ แตกตัวเจาะไปนะคะ โอ้ในตารางได้นี่เลยนะคะ ตารางในตารางได้ทั้งบนได้ทั้งล่างเลยนะคะ ใครวินตารางนะคะ ส่วนของหลานไม่เข้านะคะ เมื่อคืนนี้ของหลานหลุดนะคะ มีแต่ตัววิ่งลูดนะคะสำหรับใครที่ไม่ชอบตัววิ่งลูดของแอดนะคะแอดก็นึกว่า8จะมานะคะ ไม่มานะคะทุกคนมา73นะคะ ดีดที่แรกเหมือนมันค้างอะไรนี่แหละค่ะแอดจำไม่ได้นะคะ เมื่อคืนนี้ลุ้นอยู่ค่ะ ไปลุ้นตอนเกือบตีสาม ตีสามเท่าไหร่นี่แหละจำไม่ได้ค่ะ แต่ว่ามันมาดีดประมาณตีสามสองสามนาทีนี่แหละมั้งค่ะ มันมาดีดเนาะมาดีดอีก ตอนแรกเหมือนค้าง75หรือเปล่านะคะ ถ้าแอดจำไม่ผิดเนาะบางวันก็ดีดบางวันก็ไม่ดีดนะคะ แล้วแต่อารมณ์ หุ้นก็โอ้บางวันก็ดีดเหมือนไอ้นี่เลยค่ะโอ้ดีดจังเลยนะคะ เอ้าไม่เป็นไรเนาะสู้กันไปดวงด้วยสูตรด้วยนะคะ ก็พิจารณากันดูเอามาดูสูตรนี้ของเรานะคะ มาดูสูตรหลักของเรานะคะ เล่นทั้งวันนะคะนี่สูตรนี้เป็นตัวเด่นเล่นทั้งวันนะคะ วันนี้ปังมากเลยแตก15กระดานนะคะ15กระดานนี่แอดเก็บสถิติคร่าวๆนะคะ เก็บสถิติคร่าวๆไว้ดูเฉยๆนะคะแอดก็ดูว่ามันเข้าไหมอะไรเข้าไหมโห901678นะคะ ถือว่าเดินดีเลยค่ะ วันนี้เดินดีมากๆเลยนะคะ เดินดีเลยค่ะแอดก็ขอให้7มานะคะขอให้เหมือนพวกหุ้นเนี่ยค่ะ979 927 791โอ้ยออกให้มันไปออกหวยลาวพัฒนาเถอะค่ะขออะไรก็ได้ค่ะขอให้789มาจบแล้วค่ะ หวังมากเลยนะคะ789เบิ้ลแล้วก็เลขทูบนะคะวันนี้นะคะแอดเพิ่งรู้ว่าเป็นวันโกนนะคะเพิ่งรู้ว่าเป็นวันโกนตอน ออกไปหาแม่มั้งไปหาแม่ตอนไหนก็ไม่รู้นะคะแอดจำไม่ได้แล้ว แม่บอกว่าเอ้าพรุ่งนี้จะไปวัดอีกแล้วแม่ว่าอย่างเงี้ยเนาะแอดก็เลยเอ้าไปทำไมอะ วันพระอีกแล้วเอ้าแสดงว่าวันนี้วันโกนแอดก็เพิ่งรู้นะคะโอ้ไม่งั้นก็จะได้เขียนกันเบิ้ลกันหามให้ทุกคนนะคะเพิ่งรู้ค่ะเพิ่งรู้ว่าวันโกนนะคะ วันโกนนี่เป็นวันอันตรายเลยนะคะอันตรายเลยแล้วก็มีผลกับทุกหวยที่เราจะไปนะคะทุกคนบางทีก็ลืมนะคะแต่สายเล่นนี่ลืมไม่ได้เลยต้องดูตลอดนะคะแต่ว่าโอ้ยแอดลืมอีก ลืมเลยนะคะดีนะคะเมื่อคืนนี้ดาวปกไม่เบิ้ลนะคะดาวปกชอบเบิ้ลวันพระนะคะถ้าคืนนี้ไม่เบิ้ลพรุ่งนี้อาจจะเบิ้ลก็ได้นะคะ แอด เมื่อเห็นมันชอบเบิ้ลวันพระตลอดเลยนะคะถ้าสังเกตดูนะคะทุกคน เอาตามนี้ละค่ะก็ขอให้มันมาค่ะขอแค่789เบิ้ลนะคะหวยลาวพัฒนา79เบิ้ลแล้วก็เลขทูบมานะคะขอให้แตกทุกสูตรนะคะขอให้เด้งทุกสูตรจะได้ไม่ต้อง เอาไปจ่ายสูตรนั้นสูตรนี้เนาะ จะได้เต็มๆนะคะขอให้มาในเฮงให้ปังไปด้วยกันนะคะ นี่นะคะทุกคนก็ตามนี้15กระดานค่ะวันนี้เข้า15กระดานตัวเด่นก็เข้าเยอะนะคะวันนี้1ก็ถือว่ามาเยอะนะคะ17นี่17ก็มาเยอะนะคะวันนี้17มาเยอะมากๆเอ้าขอให้มันไปลาวพัฒนาค่ะ ขอให้ดับหลุดค่ะขอให้ดับหลุดนะคะ มาดูกันนะคะลาวเช้านะคะลาวเช้า901ค่ะ93 94 95นะคะ03 04 05 13 14 15นะคะ9614นะคะ035นะคะ901 905 941 945นะคะ301 305 341 345นะคะ ดาวปกนะคะหลานให้35นะคะดาวปกให้35ของแอด789ค่ะ73 74 75นะคะ83 84 85 93 94 95ใครอยากกลับหัวก็กลับหัวเอานะคะหรือจะจับพวกนี้ก็จับเอานะคะส่วนตัวแอดก็จับอยู่ค่ะส่วนตัวแอดจับนะคะแต่ว่าเหมือนหวยมันจะลงต่ำหรือเปล่านะคะเพราะว่าสูตรเล่นทั้งวันมันให้ต่ำนะคะสูตรเล่นทั้งวันตัวเด่นมันให้ต่ำเลยนะคะพรุ่งนี้ก็เป็นวันพระนะคะวันนี้วันโกนนะคะ อันตรายอยู่ค่ะแต่แอดก็จับของแอดเองละค่ะเดี๋ยวก็จับไปเนี่ยก็จับในตารางนี่แหละค่ะวินกันเอานะคะใครชอบตัวไหนนะคะก็เอาไปมาเอาไปเฮงกันนะคะงวดวันนี้หลานให้35จะเป็นยังไงเนาะลองดูนะคะใครชอบตัวรูดของหลานนะคะอาจจะไม่ได้เข้าตลอดนะคะมีเข้ามีหลุดนะคะเป็นธรรมดาของหวยนะคะ เล่นหวยก็ต้องทำใจเนาะแต่ก็อยากให้ถูกนะคะอยากให้ถูกทุกหวยเลยนะคะอยากให้ FC ปังนะคะตัวแอดก็จะได้ปังด้วยเนาะ วันนี้วันพุธนะคะวันพุธ ไม่วันพุธหวยเบิ่นดิเฮ้ย <laughs> เบิ่นอีกแล้วที่แอนเอาจักแล้วเพิ่งรู้ว่าเป็นวันโกนค่ะทุกคนโอ้ โชคดีนะที่รู้ค่ะ เออแอดก็ว่าอยู่ ไม่ค่อยได้ดูปฏิทินเลยค่ะเดี๋ยวนี้ เอานี่เอาไปมาเอาไปเฮงเอาไปปังกันนะคะเอาลืม <laughs> นี่นะคะ อันนี้เป็นสูตรเล่นทั้งวันนะคะ สูตรเล่นทั้งวันเป็นวันพระเนาะวันพฤหัสนะคะ เป็นวันพระนะคะกันศูนย์เบิ้ลเลยนะคะ ถ้าวันพระนี้แอดจะให้กันศูนย์เบิ้ลเลยนะคะ เล่นทั้งวันของวันที่ 10นะคะ วันที่ 10 เดือน 10 ถูกต้องเนาะ456 ค่ะเด่น 456 41 42 43 นะคะ 51 52 53 61 62 63 นะคะ โอเลขก็ไม่ถือว่าไม่สูงเท่าไหร่นะคะ อยู่กลางๆเนาะ469 นะคะ 2513 นะคะ 469 2513 456 453 416 413 นะคะ 156 153 146 143 นะคะ อันนี้ก็เป็นเลขธูปที่จุดวันนี้นะคะ โอ้เลขวันเกิดแอดพอดีเลยเกิดวันที่ 6 เดือน 9 นะคะ หวานเจี๊ยบขอให้มานะคะ ขอให้มาขอให้เข้าเนาะ แอดก็แปลงอย่างเงี้ยค่ะ แอดชอบแปลงอย่างเงี้ยค่ะ เวลาที่ใครแปลงมาเนี่ยมันจะได้ มันก็กลับหัว 69เอาก็แค่นี้ค่ะ มันจะได้ 5 คู่นะคะ ถ้าใครจะแปลงเลขธูปนะคะ เผื่อฟุกได้ 3 ตัวตรงนะคะ อันนี้ก็แอดก็แทนค่า 0 เป็น 1 นะคะ แทนค่า 1 เป็น 7 นะคะ นี่แหละค่ะ แล้วก็เอาไปแปลงกันเอานะคะ ใครจะวินยังไงก็ลองดูค่ะ ลองดูเนาะ เอาไปมาเอาไปเฮงเอาไปปังกันนะคะ ขอให้มาค่ะ ขอให้มานะคะ 069 นี่แหละเนาะ เอาตัวนี้แหละค่ะ ตัวหลักๆเลย FC จะได้ปังไปด้วยกันนะคะ หลายตัวก็หลายตังเนาะ ใครมีทุนก็จัดไปค่ะ แอดนี่ดักตั้งแต่ปากซอยเลยค่ะ เลขชุดนะคะ 41 42 43 44 นะคะ 51 52 53 54 61 62 นะคะ 63 64 นะคะ 71 72 73 74 ก็ตามนี้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้แอดลาไปก่อน ขอให้หมาน ขอให้เฮง ขอให้ปัง ขอให้โชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ